เปิดภาพงานแต่งงานบ่าวสาวอายุห่างกันร่วม53ปี ชาวเน็ตพากันฮือฮา หากใครที่ยังโสดอยู่ และเริ่มท้อแท้กับความรัก พึงระลึกไว้เสมอ ว่าคู่รักของคุณอาจจะยังไม่เกิด เหมือนกับคุณปู่รายนี้ที่พบรักกับเด็กสาววัยเยาว์จนลงเอยกันด้วยการแต่งงานในที่สุด โซเชียลมีเดียในอินโดนีเซียพากันฮือฮาเป็นอย่างมาก เมื่อปรากฏภาพงานแต่งงานแห่งหนึ่งในเกาะสวา ตะวันตกที่มีเจ้าบ่าววัย 71 ปี เข้าพิธีวิวาห์กับเจ้าสาวอายุเพียง 18 ปี ที่ฮือฮานั้นคงหนีไม่พ้น ประเด็นความห่างกันของอายุที่มากถึง 53 ปี จะเรียกได้ว่าเป็นปู่กับหลานก็ไม่ปาน โดยภาพงานแต่งงานที่เผยแพร่ออกมานั้น ถึงแม้ว่าชาวเน็ตจะพากันพูดถึงเรื่องความต่างของอายุแล้วนั้น แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองมีสีหน้ายิ้มแย้มอย่างมีความสุข ทั้งสองยืนยันว่างานแต่งงานนี้เกิดขึ้นจากความรักล้วนๆ หาได้มีผลประโยชน์แอบแฝงแม้แต่น้อย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ